ครับ นี่วันนี้มาดูหนังกันนะครับ
ดูหนังเรื่องนาเนีย
เรื่องอะไรนะแม่นาเนีย
เรื่องนาเนีย
สนุกไหมครับ
ก็สนุกดี
เดี๋ยวมาดูเรื่องอะไรอีก
นะ
เดี๋ยวดูอีกไหม
อยากดูเรื่องอะไรเรื่องไอ้เป้อารักษ์มันแสดงเรื่องอะไร
สุดเขตเตล็ดเป็ด มาดูแค่ชื่อก็ฮาแล้ว
คำพูดคำจามันแบบนั่นไง
ฮะ โอ้ยไม่ได้แล้วน้องสาวพี่กินหมดแล้ว มัวแต่ถ่ายวิดีโอ ต้องแย่งกินหน่อย
มัวจะถ่ายวิดีโอไอ้คนกินก็กินอย่างเดียวเลย
ผมถ่ายซูมมุมใกล้เอาไม่ออกความคิดเห็นหน่อยเหรอน้องสาว
บอกว่ากำลังอร่อย
โอ้โห
กินอย่างเดียวเลย ขายโทรศัพท์ก็แค่3,000เองเหรอ
หืม
โทรศัพท์อ่ะ
อืม